เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ อุ้ยน่าทาน ของก็น่าทานร้านก็น่าสนใจใครเป็นคนต้นคิดครับเนี่ย แนวทางแบบเนี้ย
สักครู่นะคะเดี๋ยวเรียกพี่เจ้าของให้ค่ะ
เลยครับได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยนะ
ขอบคุณครับ
คุณชื่ออะไรนะครับ
เชียร์ครับผม
อ๋อโอเคเห็นเมื่อกี้ผมถามน้องเขาบอกว่า อะไรนะร้านเนี่ยดูตกแต่งน่าสนใจดูอาหารก็น่าสนใจดูเฟอร์นิเจอร์ก็น่าสนใจ จริงๆแล้วก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะจริงๆใครเป็นคน อะไรเริ่มต้นนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
อ๋อพอดีร้านเนี้ยครับพอดีทางที่บ้านผมทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์ก็เลยแบบอยากทำโชว์รูมแล้วก็เหมือนแบบทำให้
ครับ อ๋อ
มันมีความ lively มากขึ้นก็เลยแบบทำเป็นร้านกาแฟด้วย
ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วเป็นไงครับเห็น product หลายๆตัวมีเฟอร์นิเจอร์น่าสนใจแต่ละอย่าง
ครับครับก็คือ
มันแตกต่างหรือมันฉีกแนวไปยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับก็คือภายในร้านเราก็จะตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์ Half ทั้งหมดเลยซึ่งแบรนด์
ครับ
Half เป็นแบรนด์ที่ต่อยอดมาจากแบรนด์ของโรงงานเดิมอะครับก็แบรนด์
ครับ
Half ก็จะพยายามทำให้ ใช้แนวคิดเกี่ยวกับ Circular Economy เข้ามา
พอดีผมเองทำงานกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทาง DIPROM นะครับแล้วก็เราโครงการของทาง DIPROM เองกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองเนี่ยเขามีโครงการคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า BCG เพิ่ม productivity ให้กับโรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อครับของผมก็มี
ครับ
อาจารย์สุวิทย์หรือเปล่าครับที่ช่วย consult ทางโรงงานผมอยู่เหมือนกันครับในโครงการน่าจะเป็นโครงการเดียวกันเลยครับ
ครับครับก็คือจริงๆเราสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะครับในการที่จะช่วยโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองเนี่ยเขาก็จะมีโครงการลักษณะแบบนี้เข้ามาช่วยในผู้ประกอบการนะครับอาจารย์สุวิทย์เองก็จะเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่ง
อ๋อ
ได้เข้ามาช่วยเหมือนเป็นความบังเอิญยังไงไม่รู้เลยนะครับก็จริงๆแล้วก็อยากจะ
อ๋อ ครับ
เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็อาจจะต้องช่วยกันพัฒนานะครับเพราะว่าในโครงการของตัว BCG เองเนี่ยเราเองให้ความสำคัญกับหลายส่วนตั้งแต่เรื่องของ Bio Economy Product เองเนี่ยผลิตจาก Bio มากขึ้นไม่แน่ใจว่าที่นี่มีบ้างเปล่าไม่แน่ใจ
มีทำอยู่เหมือนกันครับ
เป็นยังไงเอ่ย
ของเราเนี่ยเวลาผลิตแล้วมันจะมีพวกเศษแบบขี้เลื่อยเศษไม้อะไรเงี้ยครับเราก็เอากลับมาใช้ใหม่อย่างเช่นแบบตัวมีมานั่งอยู่ในร้านเหมือนกันครับที่เราเอาพวกขี้เลื่อยเนี่ยมาขึ้นรูปด้วยเรซิน
ครับ อืม ครับ ก็คือแบบนี้ก็คือคล้ายๆกับว่าทำให้มันเกิดความคุ้มค่า
ใช่ครับ
มากที่สุดก็คือใช้ให้มันเต็มอายุของตัวผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
นะครับ
ก็จะมีตัวที่เป็น bench มานั่งพร้อมกับถาดเรซินอันนี้ครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นคือตั้งแต่ต้นทางเราก็มีแบบถังแยกขยะที่จะ
ครับ
เอามาแยกขยะส่วนที่สามารถรีไซเคิลได้กลับไปให้เขารีไซเคิลต่อ
ครับ
อย่างเช่นแบบตัว เบาะอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เราใช้ผ้าที่เป็นผ้ารีไซเคิลจากขวดพลาสติก
ครับ โอ้ product เยอะเลย
ครับผม
น่าสนใจน่าสนใจจริงๆแล้วก็อยากจะแนะนำนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ทางกองเองทางกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจริงๆก็จะมีโครงการลักษณะแบบนี้ให้ผู้ประกอบการได้เข้าร่วมนะครับแต่ถ้าเข้าร่วมแล้วเนี่ยรู้สึกจะดีมากเลย
บังเอิญมากเลยขอบคุณนะครับ
นะครับ บังเอิญด้วยความบังเอิญนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะขออนุญาตที่จะได้เยี่ยมชมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ากรณีที่อาจจะน่าสนใจหรืออะไรเพิ่มเติม
ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของ Disruptive Economy นะคะ ต้องมีความพร้อมในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ที่สำคัญที่สุดเนี่ยปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนกระบวนการความคิดของเรานะคะ จริงๆทางเราเนี่ยDIPROMหรือกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปในสถานประกอบการของท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้การ SME วิสาหกิจชุมชน หรือ OTOP นะคะ ที่จะให้คำแนะนำที่ถูกต้องในการที่จะเข้าสู่โมเดลของ BCG โมเดลค่ะ กองหรือกรมทำอย่างไรนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ โดยผ่านระบบนะคะ ก็ระบบ iNDUSTRY หรือระบบลงทะเบียนลูกค้าของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ว่าเข้าไปลงทะเบียนซะนะคะ จริงๆเนี่ยเราจะมีโครงการดีๆอย่างเงี้ย ก็จะส่งผ่านข้อมูลไปถึงท่านนะคะ หรือติดตามตามแฟนเพจของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ท่านก็จะรับข้อมูลดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ BCG Model หรือเป็นโครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ปี 2565 เนี่ยค่ะ จริงๆ มันเป็นปีแรกนะคะของการดำเนินการ BCG Model ภายใต้ของเกษตรอุตสาหกรรมดำเนินการทั้งหมด 50 กิจการค่ะ ค่ะ ก็ได้ทั้งตัว B ตัว C ตัว G นะคะ ผลลัพธ์ออกมาประมาณ 110 ล้านบาทนะคะ ค่ะ ก็เป็นที่น่าภูมิใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิของกองและของกรมอย่างยิ่งค่ะ ก็ท่านผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการกับเราทั้ง 50 กิจการค่ะ ก็อยากจะให้มีการพัฒนา BCG อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ขยายผลไปยังเครือข่ายของท่านนะคะ ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเทรนด์ของโลก ไม่ใช่เทรนด์ของประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ ที่ท่านจะขยายการตลาดออกได้เนี่ยท่านก็ต้องทำสอดคล้องกับ BCG Model นะคะ คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดท่านสนใจจะเข้าโครงการกับDIPROMหรือกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม ท่านสามารถติดตามได้ตามแฟนเพจของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมค่ะ หรือท่านลงทะเบียนในระบบทะเบียนของกระทรวงอุตสาหกรรม ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า i-Industry ค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์สุวิทย์ชุมพลนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากกรม ส่งเสริมอุตสาหกรรมในนามของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมครับมาเป็นที่ปรึกษาให้โครงการ BCG ในการเพิ่มผลผลิตด้วยโครงการ BCG model ครับกับบริษัทแกนดิสจำกัดซึ่งบริษัทแกนดิสจำกัดเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับก็เราเริ่มต้นจากกระบวนการที่เราเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับด้วยการที่ไปวางแผนในการที่จะลดความสูญเสียในกระบวนการทั้งหมดก่อนนะครับคือ reduce ก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยเศษที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมาเพิ่มมูลค่าด้วยการนำมาแปรรูปในการทำเป็นสินค้าขายนะครับ โดยการเน้น ยี่ห้อ Half ที่เป็นการ ทำผลิตภัณฑ์เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับสินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ยตัวอย่างที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ แท่นที่วางแก้วร้านกาแฟนะครับก็จะเป็นแท่นที่เป็น bio product ที่ผลิตจากเศษขี้เลื่อยหรือเศษขอบไม้ ที่เป็นเศษทิ้งเดิมจากในกระบวนการผลิตเราก็จะมาแปรรูปเป็นมูลค่าขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวอย่างนี้ก็คือเก้าอี้นะครับก็จะเป็นเศษ ขวดพลาสติกที่เรามาทำรีไซเคิลด้วยนะครับแล้วก็ถังขยะนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มาจาก circular ที่มาจากเศษไม้ที่เหลือในกระบวนการผลิตทั้งหมดก็จะมาทำเป็นถังขยะนะครับแล้วก็ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ใช่นะครับและอีกสำคัญที่สุดนะครับในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยในโรงงานเราจะมีถังแยกขยะนะครับอย่างในร้านเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมด้วยคือว่าแยกถังขยะให้เป็นกลุ่มๆนะครับเพื่อ ไม่ทิ้ง ให้มีผลต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งในกลยุทธ์ของเราเนี่ยบริษัทก็วางกลยุทธ์ไว้เป็นโรดแมพอยู่แล้วในการทำ BCG model ระยะยาวต่อไปนะครับก็ทั้งหมดนี้เราทำมาทั้งหมดประมาณ 180 Product แล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับโครงการดีๆของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมครับ
ครับภายใต้กิจกรรมเรื่องของการเพิ่มผลิตภาพในเกษตรอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนตามแนวทางของ BCG model ซึ่งได้รับการสนับสนุนและก็ส่งเสริมจาก กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับภายใต้การดำเนินกิจกรรมนี้นะครับเรามีกลไกในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการทั้ง 50 กิจการนะครับที่ได้สมัครเข้ามานะครับประสบผลสำเร็จโดยการให้องค์ความรู้และก็การเข้าในไปพัฒนา ผู้ประกอบการอย่างสถานประกอบการโดยการให้คำปรึกษาเชิงลึกณสถานที่ประกอบการนะครับซึ่งการดำเนินการที่ผ่านมานะครับเราได้ ช่วยให้ผู้ประกอบการเหล่านั้นได้ประสบผลสำเร็จในการเพิ่ม productivity นะครับ ในการดำเนินการโดยการใช้ตัว BCG model เป็นตัวตั้งนะครับ BCG model เองนะครับมันก็ประกอบด้วยคำทั้งหมดอยู่ 3 คำ คำแรกก็คือคำว่า Bioeconomy นะครับก็คือการที่จะใช้ทรัพยากรที่มาจากธรรมชาตินะครับวัสดุที่มาจากธรรมชาติในการสร้างมาเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างคุณค่าหรือตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตัวที่ 2 ก็คือตัว C C ก็คือ Circular Circular ก็คือการใช้วัสดุให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด สามารถหมุนเวียนหรือใช้ซ้ำในกระบวนการต่างๆ ให้ได้มากที่สุดนั่นก็คือตัว Circular Economy และตัวสุดท้ายครับก็คือการดำเนินธุรกิจก็คือการทำให้เกิด Green Economy ก็คือการดูแลหรือใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ผลิตภัณฑ์ของเรากระบวนการของเราการผลิตของเราจะต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองนั่นคือหลักการของ BCG เมื่อผนวกรวมกันเข้ากับคำว่า productivity productivity ก็คือการเพิ่มผลิตภาพ การทำงานยังไงให้มีผลิตภาพมากยิ่งขึ้น เวลาเราพูดถึงคำว่า productivity เราจะให้ความสำคัญกับองค์ประกอบอยู่ 3 ส่วนก็คือปัจจัยนำเข้าหรือเราเรียกว่า input เราจะต้องควบคุมปัจจัยนำเข้าเหล่านั้นหรือ input เหล่านั้นให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดนะครับปัจจัยนำเข้าเช่นอะไรบ้าง เช่นวัตถุดิบ เช่นแรงงาน เช่นเวลานะครับ หรือทรัพยากรต่างๆ การใช้งานเครื่องจักรต่างๆนะครับ นั่นก็คือการใช้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดก็คือ ใช้แล้วไม่เกิดความสูญเสียนั่นเอง ส่วนที่ 2 ก็คือตัวกระบวนการหรือ process นะครับ เราจะเน้นกระบวนการทำงานก็คือการใช้ process ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพื่อลดความสูญเสียไม่ว่าเราจะใช้เครื่อง ไม่ว่าเราจะใช้คนก็ต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพนั่นเอง และประเด็นสุดท้ายครับก็คือ output นะครับ ก็คือผลผลิตที่ออกมาผลลัพธ์ที่ได้จากกระบวนการเหล่านั้น จะต้องตอบโจทย์ สร้างความน่าเชื่อถือสร้างความ เป็นที่ต้องการของลูกค้านั่นเอง นั่นก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือก็คือตัว output เพราะนั้นในกระบวนการของ productivity เราจะให้ความสำคัญกับ input process output เพื่อดำเนินการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง ซึ่งภายใต้การดำเนินการเหล่านั้นเองนะครับเราได้เข้าไปให้คำปรึกษาณสถานประกอบการจำนวนทั้งสิ้น 50 สถานประกอบการ ผลลัพธ์ของแต่ละสถานประกอบการเอง สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มหรือสร้างผลิตภาพเพิ่มให้กับกิจการโดยรวมทั้งหมด ในรอบการดำเนินงานครั้งนี้คิดเป็นมูลค่าแล้วก็คือประมาณ 110 ล้านบาทต่อปีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพวกเราเองก็จะได้เข้าไป ติดตามหรือเข้าไปได้เยี่ยมชมนะครับว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังหรือเบื้องลึกของความสำเร็จลักษณะการทำงานเหล่านั้น จนกระทั่งเขาสามารถยก productivity หรือเพิ่มผลิตภาพเหล่านั้นเองเขาทำงานได้ยังไงบ้างนะครับ เราก็จะได้เห็นภาพของกระบวนการทำงานในแต่ละสถานกิจการ ว่าแต่ละสถานที่มีเทคนิคและมีวิธีการยังไง ผู้บริหารมีกลไกวิธีการยังไงเพื่อเข้าไปสู่ความสำเร็จเหล่านั้น เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมา ก็สามารถเป็นตัวชี้วัดได้ทั้งในเชิง มูลค่าที่ออกมาอย่างชัดเจน แล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจน สำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการ มีประโยชน์สำหรับพนักงาน ที่ได้เรียนรู้เพิ่มทักษะความรู้ความสามารถของการทำงาน
ซึ่งมีผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจอย่างมาก ทั้งทางด้านคุณภาพ ด้านต้นทุน และความปลอดภัย ท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ปราโมท วิเศษโวหาร ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาและขอขอบคุณกองพัฒนาการเกษตรอุตสาหกรรม ที่มีโครงการในการร่วมมือให้ความช่วยเหลือสนับสนุนทางบริษัท
เราเอา customer oriented ใช่ไหมเอาปัญหาความต้องการของชาวบ้านหรือของผู้ประกอบการนะฮะถ้ามันเป็นตัวตั้งแล้วสิ่งที่เราเข้าเอาไปใช้เราไป apply นั้นมันเป็นเรื่องที่ มันใช่
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทีมอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ที่มีความตั้งใจอย่างมากนะคะ ลงพื้นที่มาพัฒนานะคะ ผลิตภัณฑ์ช่วยเราลงพื้นที่มาให้คำปรึกษานะคะ ตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยนะคะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงการนะคะ ได้วิเคราะห์งานเชิงลึกค่ะ แล้วก็นำการเรียนรู้นะคะมาส่งต่อนะคะ ในการลดการสูญเสีย แล้วก็ลดขั้นตอนระหว่างการผลิตนะคะ
ค่ะ หลังจากจบโครงการนะคะ เราก็จะนำความรู้ที่เราได้รับจากโครงการ BCG Model ไปพัฒนาจุดต่างๆ ในระบบของเราให้ดียิ่งขึ้นไปในอนาคตค่ะ
โครงการเกษตรอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับในโครงการ BCG Model ที่ทำการเกษตรแบบยั่งยืน เราก็จะสามารถที่จะเอาไปขยายให้กับเกษตรกรท่านอื่น ๆ ในจังหวัดชุมพรและ จังหวัดอื่น ๆ ด้วย